วันนี้เรามีแขกมาเยี่ยมถึงบ้านเลยค่ะ เป็นเขยไทยสะใภ้ตุรกีอีกหนึ่งคู่ แต่คู่นี้เขาอาศัยอยู่ที่ไทยกัน มาดูการทักทายของผู้ชายตุรกีกันนะคะ เขาจะจับมือแล้วเอาแก้มสองข้างแตะกันแบบนี้ น้องดากับอาเรมคู่รักคุณครู ส่วนกล้วยก็อยากทักทายแบบสาวตุรกีเหมือนกัน แต่ดูสิ อีกฝั่งนี่ไม่เต็มใจเลย ดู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 เธอทำดูสิ รังเกียจออกหน้าออกตาแบบเห็นได้ชัดเจนเลยทางฝั่งผู้ชายเจอกันก็รีบเม้ามอยกันเลย สองหนุ่มอาริมกับอารีฟคือพวกเราเนี่ยรู้จักกันมานานมากๆแล้วนะคะ เพราะกล้วยกับน้องดาเราคบหาหนุ่มตุรกีในเวลาไล่เลี่ยกัน เจอกันในกลุ่ม Facebook เนี่ยแหละค่ะ เราก็ปรึกษาพูดคุยกันมาโดยตลอด จนกล้วยก็แต่งงาน น้องดาก็แต่งงานแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต เจอกันครั้งนี้ครั้งที่ 3 แล้ว น้องดาเนี่ยนางน่ารักมากเลยนะคะ นางเป็นคนสนุกสนาน รู้จักกาลเทศะ แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่เป็น และมีความรักเด็กรักสัตว์ตามสไตล์คุณครู นี่นางก็แวะมาเล่นมาทักทายกับน้องวัวนะคะ เพราะว่าบ้านน้องดาเนี่ยเขาก็เลี้ยงวัวเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันค่ะ วันนี้เรานัดกันไปกินบุฟเฟ่อาหารทะเลกันนะคะ เพราะว่าแฟนน้องดาเนี่ยเขาเป็น FC อาหารทะเลค่ะ แล้วอาลีฟเนี่ยก็ชอบกินเหมือนกัน โดยเฉพาะกุ้งย่างชอบมากเลย ต้มยำกุ้งชอบมาก ตอนนี้เราก็กำลังขับรถเข้าไปในเมืองอุดรธานีนะคะ City Center นะคะ นี่ค่ะ เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะคะ ร้านอาป๋ากุ้งย่างทะเลเผาค่ะ ไปไปไปรีบไปหาจับจองที่นั่ง เดี๋ยวคนจะเต็มซะก่อน นี่ค่ะ บรรยากาศภายในนะคะ ก็เหมือนร้านหมูกระทะทั่วไปนะ แต่ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากไม่ได้มาตั้งนาน มาถึงสองหนุ่มก็รีบไปจัดเลย แฟนน้องดาเขาพูดไทยเป็นนะ เดี๋ยวให้ฟังนะว่านางพูดไทยชัดมาก
ใช่กังกังอร่อย
โอ้ยกั้งเหรอ
ใช่กังนี่เห็นไหม
เออชอบเหรอเอากั้ง
นี่ใช่นี่กุ้งไม่มีเยอะ
อืมเอากุ้งเยอะๆนะ
ใช่ไม่มีเยอะนี่ไม่หนักไม่อร่อยไม่หนัก
เออ ดาชอบปลาหมึกไหม
ใช่นี่อร่อยชอบ
ดาชอบไหม
นี่จ้าชอบ
อืม
ไม่ชอบปลาหมึกไม่ชอบกินได้
อืม
ไม่ชอบกิน
นี่เห็นไหม skill การพูดไทยของนางเป๊ะมากนะจ๊ะ แต่ว่าสำเนียงนางอาจจะยังไม่เป๊ะ แต่คืออ่านออกเขียนได้นะจ๊ะนะจ๊ะ
เนื้อวัวโอเนื้อหมู
เนื้อหมู
เนื้อหมู
อืม
โอเค
ไป
ตอนนี้เราก็พากันทยอยตักอาหารไปไว้ที่โต๊ะก่อนนะคะ โดยหนุ่มๆสองคนนี้นะคะ อาริฟ อาริมเขาก็จะเป็น main หลักนะคะ บริการสาวๆค่ะ ใครที่มีแฟนเป็นหนุ่มตุรกีเนี่ยก็จะเข้าใจเลยนะคะว่าเขาเนี่ยบริการเก่งเอาใจเก่ง ถ้าใครชอบสไตล์นี้คือหลงไม่ไหวแน่นอนดูสิ บริการเราเนี่ยดุจดั่งเจ้าหญิงเลย
นี่ทำไมไม่นี่
ไม่สดเหรอ
ไม่ดีนี่ไม่นี่ซอสแบบนี้ให้ไหมนี่ ไม่แข็ง
อ่า อ่าไม่แข็ง
ไม่ดี นี่โรเยอะโรมากน้ำกับน้ำจิ้ม
ฮะ You want I want you to try this.
Yes, I can try.
Acı bandır ye.
Hangi sosa bandıracağız abi?
Yeşil sosa bandıracaksın hacı. Yeşil hapı alacaksın.
No, green, green.
I think
ไม่นี่
yeah
This.
เคี้ยวเคี้ยว
I think you don't want
นี่เคี้ยวอร่อย
อ่ะ
โอ้ยไม่ spicy นะอยู่
Yes. It's little bit spicy but
เป็นไง
Yes.
Same ชิมเลย
Acı işte 3 aşağı 5 yukarı tadı aynı acı.
Bu acı ama bununla gidiyor abi.
Aynı.
Bu sosla gidiyor abi.
อ่ะเดี๋ยวนี้
Bu kadar acı değil.
Bir
ผู้ชายแกะให้กินกิน
I think you don't want. I don't keep for you.
You have to keep I try, you know something.
ไปเห็นหน้าคนทำนะ
อ่ะนะ
หักปูยังอร่อยเลย
บริการดีเยี่ยมประทับใจ บริการประทับใจ
ได้แขนศอกหัวมานะ
<laughs> อู้บางคนแก่กุ้งมาสูอุ้ยเธอคือได้ผัวดีแท้ อันนี้แผนกบริการ แผนกบริการ อันนี้แผนกอะไร
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจแล้วรอกิน
มีผู้ชายบริการดีขนาดนี้ กล้วยกับน้องดาก็พากันกินแบบสบายใจ กินกันแบบเต็มที่เลยล่ะค่ะ บอกเลยว่ามื้อนี้ฟินมากๆ ฟินสุดๆไปเลย อ่ะ พูดไม่ทันขาดคำ ปลาหมึกมาแล้วนะคะ ผู้ชายย่างปลาหมึกมาให้แล้ว แต่ว่าต้องเอามาตัดเองนะคะ โอ้ย ก็ตัดเองหน่อยเถอะ จะให้เขาเคี้ยวเข้าปากให้อยู่แล้วนั่นน่ะ ฟินมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศก็ดี เพลงก็เพราะ ผู้ชายก็หล่อ เอาอกเอาใจ แถมได้มานั่งกินกับเพื่อนที่รู้ใจเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้หนังท้องก็เริ่มตึง หนุ่มๆตุรกีก็เลยพากันพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ได้เจอกันมาในประเทศไทย ให้กันและกันได้ฟัง โดยเฉพาะอาริม คุณครูหนุ่มไฟแรงฝ่ายบริการของเรา นางก็เป็นที่ปรึกษาให้อาริฟในการที่จะย้ายมาอยู่ไทย เพราะว่ากล้วยกับอาริฟเนี่ยมี plan ที่จะย้ายมาอยู่ไทยนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ปัญหาหลักๆที่อาริมเจอตอนย้ายมาอยู่ไทยใหม่ๆเนี่ยก็คืออาหารนะคะ เพราะว่าอาหารที่ตุรกีเนี่ยเขาก็จะกินกับขนมปังกันเป็นหลักซึ่งที่ไทยเนี่ยขนมปังสไตล์ตุรกีที่เขากินกับอาหารกินกับข้าวเนี่ยมันจะหายากมากถ้าไม่ได้ทำเอง
ค่ะ
ดูสิว่าพวกเรากินกันเยอะแค่ไหนดูจากเศษซากนี่ไม่พอเราก็ไปตักกุ้งเพิ่มนะคะ นี่มาสร้างภาพตักกุ้งสักหน่อยเดี๋ยวเอาไปให้อาเรมเผาแล้วก็แกะให้ อู้ยชีวิตของหญิงสบายซะเหลือเกิน
ได้เลย เออ
กินกันอิ่มแล้วก็ต่อด้วยของหวานค่ะ นี่ข้าวเหนียวมะม่วง บอกเลยนะคะว่าอาริฟเนี่ยเขาเป็น FC ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ส่วน
กล้วยก็เป็น FC ทองหยิบทองหยอดค่ะ ตักไปเยอะๆให้กินให้สะใจไปเลย เดี๋ยวกลับตุรกีค่อยไปลดก็ได้เอาละค่ะ
เอา
คลิปวันนี้ก็ขอจบลงด้วยภาพความประทับใจของเขยไทยกับสะใภ้ตุรกีเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว
เจอ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ